สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพิ้งค์อริสรานะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยที่ 3 เรื่องเศรษฐศาสตร์ใกล้ตัว วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการใช้สินค้าและบริการอย่างรู้คุณค่า การดำรงชีวิตประจำวันเราจำเป็นต้องใช้สินค้าและบริการต่างๆ ซึ่งเงินที่นำมาใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการ ได้มาจากการประกอบอาชีพที่สุจริต นอกจากนั้นเราต้องรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและอดออมเพื่อเก็บเงินไว้ใช้จ่ายเมื่อจำเป็น การใช้สินค้าและบริการอย่างรู้คุณค่า สิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันก็จะประกอบไปด้วย เสื้อผ้าที่อยู่อาศัย อาหาร ยารักษาโรค และอื่นๆอีกมากมาย ตลอดจนการบริการต่างๆ สินค้าคือสิ่งของต่างๆที่จับต้องได้ และสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น เสื้อผ้า อาหาร ดินสอ ยางลบ กระดาษ รองเท้า กระเป๋า สบู่ ยาสีฟัน และสินค้าอื่นๆที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้างคะ ไหนลองคิดกันสิเอ่ย ก็จะมีอื่นๆอีกมากมายนะคะ บริการคือสิ่งที่เกิดจากมนุษย์ เพื่อให้ผู้ที่รับบริการเกิดความพอใจ หรือความสะดวกสบาย เช่น บริการตัดผม บริการสอนหนังสือ บริการการเดินทาง บริการการรักษาโรค บริการการรักษาความปลอดภัย และอื่นๆ สรุปสาระนะคะ สินค้าและบริการต่างๆ เป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายและความปลอดภัยในการดำเนินชีวิตของคนเรา เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน ได้รู้จักสินค้าและบริการไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ควรเลือกสินค้าที่มีประโยชน์และคุ้มค่ากับเงินของเรานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ